สวัสดีค่ะสำหรับใครที่มองหาบ้านหลังมุมนะคะ ขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ราคาไม่เกินหนึ่งล้านห้าแสนบาท เป็นบ้าน สอง ชั้น วันนี้เรามีมาแนะนำหนึ่งหลังค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ชื่อหมู่บ้านร่มเงาไม้ค่ะ ขนาดพื้นที่อยู่ที่ สิบหก ตารางวานะคะ ขนาดห้องนอนเนี่ยจะเป็น สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ต่อเติมหน้าบ้านหลังบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าบ้านสามารถจอดรถได้หนึ่งคันนะคะทำหลังคาโรงจอดรถให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ เข้ามาดูฟังก์ชันภายในกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ แถมเฟอร์นิเจอร์ตามที่เห็นในคลิปเลยค่ะ ตัวบ้านนะคะ ทางคุณเจ้าของบ้าน renovate ไว้อย่างสวยงามค่ะ ต้องบอกว่าทำเลบ้านหลังนี้นะคะ ดีมากๆเลยค่ะ เพราะอยู่ซอยแรกของโครงการค่ะ หมู่บ้านติดถนนนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ มาดูฟังก์ชันด้านในกันค่ะ มุมนี้นะคะจะเป็นมุมโซนห้องครัวค่ะ มีการทำเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆ พร้อมกับโคมไฟไว้ให้ด้วยนะคะ น่ารักมากๆค่ะ ส่วนเคาน์เตอร์นะคะ built-in เป็นรูปตัว L ค่ะ มุมนี้จะเป็นมุมซักล้างนะคะ สวิตช์ก๊อกพร้อมปลั๊กไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงคะ บ้านสวยมากๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ขึ้นไปดูชั้นสองกันค่ะ ฟังก์ชันชั้นสองนะคะ จะเป็นขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ พื้นชั้นสองนะคะ จะเป็นพื้นยางค่ะ เดี๋ยวเรามาชมฟังก์ชันด้านบนกันนะคะ ห้องโถงบันไดนะคะ จะมีการทำไฟสองทางไว้ให้ด้วยค่ะ เป็นโคมไฟนะคะ ห้องนอนนี้นะคะ จะเป็นห้องนอนที่อยู่ด้านหลังค่ะ ขนาดไซส์สามารถตั้งเตียงไซส์หกฟุตได้เลยค่ะ หน้าต่างเป็นบานสไลด์นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ หลังบ้านไม่ชนใครค่ะ วิวธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปดูฟังก์ชันอีกหนึ่งฟังก์ชันค่ะ จะเป็นฟังก์ชันห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำชั้นบนนะคะ จะกว้างและใหญ่กว่าชั้นล่างค่ะ ติดตั้งฝักบัวพร้อมใช้งานนะคะ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดปูกระเบื้องเต็มค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ จะมาดูห้องนอนห้องใหญ่ค่ะ เป็นห้อง Master Bedroom นะคะ ห้องนี้จะมีระเบียงด้านหน้าด้วยค่ะ ราคาขายบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ทางเรามีประเมินวงเงินให้ก่อนยื่นกู้ฟรีนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจบ้านหลังนี้ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมช่องทางท้ายคลิปได้เลยค่ะ